สี่เปอร์เซ็นต์
อ่า จะได้จังมาสัก
ผมบอกแล้วเขาว่าไปมันก็สิม่วนอยู่ที่เพราะได้ผ่อนคลายเพิ่นเลยว่า แม่นบ่ล่ะมีแต่ผู้เฒ่ามันสิม่วนบ่
บ่มีพวกเรา
อ่าพ่อฝากฝากถึงแอนฝากถึงแอน
ข้ามเล่าไปดี ข้ามเล่าไปดีให้เอาถิ่มไว้ในประเทศไทยเบิดให้ร้อยยี่สิบห้าปีทุกๆคน เห็นว่ามันกับวันก็น่ะตัวลูก เอิ้นอ้ายเด้อข้ามไปเล่าเนี่ยห้ามเอิ้นพ่อพี่เด็ดขาด
พ่อ พ่อฝากฝากถึงแอนฝากถึงแอน
ครับ ต้องเรียกพี่นะครับ ถ้าไปฝั่งลาวนี่ห้ามเรียกพ่อถ้าเรียกพ่อปรับ คนละหนึ่งแสนบาท นะครับ เอาทิ้งไว้หมดที่ประเทศไทยให้หมดเลย ข้ามไปสปปลาวเหลือยี่สิบห้าปีครับ
อีกหนึ่งผลงานเพลงครับผมเดี๋ยวใกล้สิฮอดแล้ว ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับอาจารย์ครับ บอกแล้วมันบอกว่าเลือกคนหล่อความเสี่ยงมันหลาย เสี่ยงจะเสียใจเพราะเขามีใครคนอื่นรุมจอง เพียงเขายิ้มให้ ก็แทบละลายเชียวหรือใจน้อง เอาหาใคร เขาไปครองสุดท้ายโดนดองเขามองคน อื่น ฟื้นกลับมาให้ชายหน้าตาบันบานดูแล กี่หนกี่แผล ที่ต้อง take care ใจเจ้าให้ฟื้น
มันคนกันไป เอาเอาเพลงซาเขาแบบเพลงซาครับ อ่า
แสดงว่ามีอีกหลายเพลงมันวะ
เอา
เออ
อันนี้เดี๋ยว เอาคาราโอเกะเอา
ความในใจ
เขามาเด้งสินเด้อ หัวหน้าอิ๋วเพิ่นพาขอเพลงอยู่น่ะ
จะ
สุดปานจบโคก พ่อร้องเพลงสุดปานจบโคกให้ฟังหน่อยเด้อครับ เออ เอาคือมีน้ำทางนี่
ให้มันน้ำท่วมน้ำบักลายแม่บอก
เอา
แม่กับบ้านอยู่ว่าน้ำท่วม
งานล้นสมองล้า ดื่มแอนลีโกไฟว์เติมให้สมองคิดไว
เอาเอาเจ้าหน้าที่เป็นทางการเนาะอันนี้ม่วนไปก่อน
สิเป็นทางการ
พ่อเปียนะครับระเบียบวาทศิลป์ครับ บ้านคนเมือง